ผ้าไหมลายโคมไฟค่ะผ้าไหมลายโคมไฟสีชมพูบานเย็นนะคะคุณลูกค้าค่ะผ้าไหมมัดหมี่นะคะผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสวยๆนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะผืนนี้นะคะคุณลูกค้าขาราคา 1,000 บาทผืนนี้ราคา 1,000 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะคุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะนี่เลยค่ะมีผ้าพันคอขาวม้านะคะร่วมธีมเทศกาลสงกรานต์ค่ะคุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีทันทีนะคะคุณลูกค้าขาผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆค่ะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะซื้อ1แถม1ให้เลยนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งซื้อผ้าไหมของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าขารับโปรโมชั่นนี้ไปได้เลยนะคะผืนละ 1,000 บาทแถมผ้าพันคอขาวม้ามูลค่า100 บาทฟรีทันทีค่ะคุณลูกค้าคะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะทางร้านมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะคุณลูกค้านะสูงสุด 3% เลยนะคะคุณลูกค้าคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเลยนะคะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้นะคะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะให้กับคุณพี่นะคะบุญสิตานะคะอยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะจ๊ะสำหรับคุณลูกค้านะคะร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจเนาะสามารถสั่งซื้อผ้านะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 0890416008 หรือว่าใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะเพิ่มเพื่อน add ไลน์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาลายสวยมากๆลายโคมไฟนะคะคุณลูกค้าขาลายโคมไฟสวยๆลายโคมไฟสวยๆนะคะนี่เลยนะมอบให้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าขาพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะจ๊ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีชมพูบานเย็นนะผืนนี้สีชมพูบานเย็นนะคะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจเนาะนำไปใส่นะคะกับเสื้อสีเฉดสีชมพูสีขาวสีครีมใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเนาะขนาดหน้าผ้าเท่าไหร่ขนาดหน้าผ้าอยู่ที่100เซนติเมตรขนาดหน้าผ้าอยู่ที่100เซนติเมตรค่ะคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไหมมัดหมี่เป็นงานผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสวยๆทอเครื่องสีตะกอดูแลรักษาง่ายใส่สบายไม่ร้อนคุณลูกค้าขารีดง่ายใส่สบายซักเครื่องได้เลยนะคะซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะคุณลูกค้าขานี่ค่ะเป็นงานผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอเป็นงานผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอสวยๆนะคะเนื้อละเอียดมากๆเป็นงานผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอลายเม็ดพริกไทยคุณลูกค้าขาอันนี้ลายเม็ดพริกไทยนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟในราคาสุดพิเศษเพียง 1,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้เลยชื่นชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 0890416008 นะคะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชื่นชอบนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยเนาะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดได้เลยเนาะมีตัวอย่างตัดให้ดูไหม นี่เลยคุณลูกค้าขาสวยมากนี่เลยจะตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยแล้วสวยแบบนี้เลยอัดผ้ากาวด้วยนะอัดผ้ากาวบางๆนะคะอัดผ้ากาวเยลลี่บางๆนะคะคุณลูกค้าขาเพิ่มความมีน้ำหนักให้กับเนื้อผ้าไหมนะคะของเราค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคุณลูกค้าสามารถนะคะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้เนาะเหมือนคุณพี่นะคะคุณพี่บุญสิตานะคะขอบพระคุณมากๆนะคะคุณพี่นะจะไปสั่งจะไปตัดงานแต่งนะคะจะไปใส่งานแต่งหลานนะคะขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะจ๊ะโทรเข้ามาเมื่อเช้าเนาะขอบพระคุณนะคะพี่จ๋า0890416008นะไม่มีไลน์ไม่เป็นไรโทรมาได้เพียงแค่นะคะแจ้งว่า ดูลายนะคะที่เป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกลายโคมไฟ อันนี้เรียกว่าลายโคมไฟนะคะคุณลูกค้าขาเนี่ยลายโคมไฟสีชมพูบานเย็นลายโคมไฟสีชมพูบานเย็นอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าขาเรียกลายเรียกสีให้ถูกแค่นั้นเองคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มส่งให้นะคะหน้าผ้า100เซนติเมตรหน้าผ้า100เซนติเมตรค่ะความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจรับผืนนี้นะสีชมพูบานเย็นผืนนี้สีชมพูบานเย็นนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะด้วยโปรโมชั่นนะนี่เลยเนาะมีผ้าพันคอขาวม้านุ่มๆให้ด้วยแถมให้ด้วยนะคะแถมฟรีนะคะคุณลูกค้าขาแถมฟรีให้เลยนะคะแถมฟรีทันที <laughs> แถมฟรีทันทีเมื่อคุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้านะคะไม่ต้องสะสมยอดไม่ต้องสะสมแต้มอะไรใดๆทั้งสิ้นให้มันยุ่งยากเสียเวลาคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะอีกหนึ่งเฉดสีแนะนำค่ะคุณลูกค้าขามีสีน้ำเงินด้วยนะสีน้ำเงินสวยๆนี่จ้า สีน้ำเงินสวยไหมนี่ค่ะคุณลูกค้าขาสีน้ำเงินก็สวยนะขนาดหน้าผ้า100เดี๋ยวน้องให้ดูเต็มๆผืน ขนาดหน้าผ้า100ค่ะความยาว180นะ สีน้ำเงินจ้า สีน้ำเงินสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้านะโทรเข้ามาสั่งซื้อสินค้าก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะจ๊ะนี่เลยค่ะ สวยไหม <laughs> สีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงินสวยๆจ้านี่เลยค่ะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะชื่นชอบนะคะสนใจนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะผ้าไหมลายโคมไฟสีน้ำเงินผ้าไหมลายโคมไฟสีน้ำเงินจ้ะผืนละ 1,000 บาทผืนละ 1,000 บาทค่ะจะให้นุ่มตัดเป็นกระโปรงหางปลาแบบนี้ก็ได้นะผ้านี้ก็ตัดสวยแนะนำได้ถ้าตัดเป็นกระโปรงหางปลานะคะราคา 1,600 บาทหรือว่าจะตัดเป็นผ้าถุงนะคะผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างก็ได้คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,000 บาทงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,000 บาทและอีก600 บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยสำหรับนะคะการเลือกใช้นะคะผ้ารุ่นนี้ผ้าไหมลายโคมไฟสีเขียวค่ะ ผ้าไหมลายโคมไฟสีเขียวดูจากนะคะบริเวณหัวซิ่นแล้วก็ตีนซิ่นมันจะมีสีอยู่นะคะลายเหมือนกันคือลายโคมไฟโอเคนะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าดูบริเวณหัวซิ่นตีนซิ่นเป็นสีอะไรก็คือสีนั้นเลยนะคะคุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะเห็นไหมหัวซิ่นเป็นสีเขียวอันนี้เราก็เรียกว่าลายโคมไฟสีเขียวนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยค่ะให้ดูให้ชมแบบนี้เลยให้ดูให้ชมเต็มผืนแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาหน้าผ้า100เซนติเมตรหน้าผ้า100เซนติเมตรคุณลูกค้าขาความยาวอยู่ที่ 180เซนติเมตรความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรนุ่มผิวพรีเมียมสุดๆนุ่มผิวพรีเมียมสุดๆคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถส่งตัดได้เลยคุณลูกค้าสามารถส่งตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้านะช่างชอบมาก <laughs> อัดผ้ากาวดีอัดผ้ากาวดีค่ะผ้าไม่หดนะคะคุณลูกค้านะอัดผ้ากาวได้แบบสบายใจเลยอัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพออัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพอนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้านะผืนนี้สีเขียวนะคะคุณลูกค้านะผืนนี้สีเขียวจ้า ต่อไปค่ะสีแดงค่ะ รับสีแดงไปตัดได้เลยรับสีแดงไปตัดได้เลย <laughs> ใส่กับเสื้อสีแดงเนาะไปใส่กับเสื้อสีแดงสีขาวสีเหลืองได้หมดนะคะคุณลูกค้าขาสีครีมก็ได้เห็นไหมคะสวยมากๆเลยสีแดงจ้ะ สีแดงลายโคมไฟสีแดงลายโคมไฟสวยๆค่ะ นี่เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสีแดงผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสีแดงค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่เลยขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรสวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจเนาะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 หรือว่านะคะใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้าเนาะชื่นชอบผืนไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะผืนละ 1,000 บาทนะคะก็แถมผ้าพันคอขาวม้าให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าเนาะชื่นชอบสีไหนแบบไหนแจ้งเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะแล้วก็มีอีกหลากหลายเฉดสีมากๆนะคะยังไงก็เข้าดูเข้าชมนะคะทางช่อง YouTube นะคะกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะมีให้ชมให้ชอบมากมายเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเข้าดูเข้าชมก่อนได้เลยเข้าดูเข้าชมก่อนได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าทางร้านนะคะจะมีโปรโมชั่นนะคะรวมไปถึงนะคะ ผลงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานสั่งตัดเสื้อผ้าถุงชุดไทยอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายคุณลูกค้ารอดูรอชมได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตจัดส่งสินค้าให้กับคุณพี่นะคะบุญสิตานะคะอยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะจ๊ะเดี๋ยวรอดูรอชมรีวิวต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรฝากดูฝากชมด้วยนะคะ